สวัสดีครับผม สวัสดีไอ้ผู้ทำครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแอ่วสวนอำเภอลี้นะครับผมมีหกสวนกันนะอำเภอลี้นี่นะเอาไอ้ผู้ทำที่บ้านนี่ยังไง
บ้านวังดินใหม่ครับ
ตำบล
ตำบลลี้อำเภอลี้
ตำบลลี้อำเภอลี้ไอ้ไอ้บุญธรรม เป็นไม่ได้เป็นคนลี้เนาะเป็นเคยเนาะ
ครับ
เป็นเคยลี้แล้วเป็นคนจังหวัดอย่างก็
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์จะพูดอู้เมืองชาติชัดเลยครับผมที่ฟังแล้วมีอู้ไทยศูนย์เมืองมันหน่อยเขาก็ว่าเอ้ยบุญธรรมเป็นคนภาคกลางเงี้ยเนาะ
ครับ
ไอ้เอ่อ สั่งซื้อ N-คีเลตมาพ่นกี่เตื้อแล้ว
สองครับสองเตื้อละ
สองเตื้อเตื้อละกี่ลิตร
เตื้อละเตื้อละลิตร
เตื้อละลิตร
ครับ
อ่าสองขวดแจ้งมาสองขวด
ครับสองขวด
ไอ้มันลำไยนี่มีกี่ต้นกี่อย่างเนี้ย
สองร้อยกว่าครับสองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้น
ครับ
สองร้อยกว่าต้นแล้วอันลำไยไอ้อายุเท่าไหร่
ประมาณสาหกปีสาห้าสาหกปี
โอ้สอง สองห้าสองหกปี อ่าสารนี่มันได้พักสักปีอะเนาะ
พักปีที่แล้ว
อ่าพักปีที่แล้วพักต้น
อ่า พักต้นสวนลุ่มปีที่แล้ว
อ่า
ส่วนนี้ไม่ได้พักเลย
แต่ฝั่งนี้ไม่ได้พัก
ไม่ได้พัก
แล้วอันนี้พ่นมากี่รอบไอ้
สองรอบครับ
สองรอบ อันนี้ลำไยสองไอ้เปิ้ลพ่นมาสองรอบนะครับผมไอ้บุญธรรมเนอะ ไอ้อ่าตอนไอ้พ่นนี่ใส่หลายอย่างเนาะ
ครับ
อันนี้เขาเป็นเชดเขาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมอ่าปกติไปแอลสวนเปิ้ลกุฏินี่นะเปิ้ลจะเอาก้าอันนี้สวมยาฆ่าแมลงกับจับใบ
ครับ
อันนี้ผมเขาเขามาถามไอ้เปิ้ลจริงๆนะครับผมไอ้ใส่อย่างไปพ่อง
ใส่จับใบใส่ยาฆ่าแมลงใส่เม็ดฟู่
อ่า เม็ดฟู
แล้วก็ใส่
เห็นตัว
ฮอร์โมนแหมตัวแล้วก็
เห็นตัวหนึ่ง
ครับ
อ่า
แล้วก็ใส่
อันนี้
เอ็น N-คีเลต
อ่า อันนี้ <laughs> พูดกันจริงๆไม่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 โกงนะครับผม
ครับ
คือหลายส่วนที่ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยเปิ้นใจการนี้ผสมยาฆ่าแมลง
ครับ
แล้วก็จับใบนะครับผมแต่ไอ้เปิ้นใส่ไปหลายอย่างเนาะ
ครับ ครั้งแรกใส่แบบนั้น
อ่า
ครั้งที่สองเอา N-คีเลตเพียวๆครับ
ครั้งที่สองเอ็นคีเลตเพียวๆ อ่า แล้วครั้งที่สองเป็นไงพ่อง
ครั้งที่สองนี่หันความแตกต่าง
อ่า
ตอนแรกมันดึงใบออกมาก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ดึงใบออกมาเสร็จปุ๊บ
ครับ
เออมันทำไมปกติมันมันจะใบมันจะดึงออกมาจ้า
อ่าอ่าอ่า
พอดึงออกมาปุ๊บพ่นครั้งที่สองปุ๊บ ใบมันยาวมันกว้างขึ้นหน่อย
อ่า
ใบมันยาวปกติมันจะบอกเป็นแบบนี้นะ
อ่าฮะปกติใบมันใบใบมันจะน้อยมันก็ไอ้
ใบมันน้อย
ปีแล้วต้นนี่หน่วยนักก่อน
บนัก
ปีแล้วมันหน่วยมันนัก
ครับ
เออพ่นครั้งอันนี้ครั้งที่สองเลยมากี่วันแล้วครับ
ประมาณ อ่า หกวันเจ็ดวันละ
หกวันเจ็ดวันอันนี้คือการพ่นครั้งที่สองนะครับผมใส่ครั้งที่สองนี่ยาฆ่าแมลงใส่ก่อนครับ
ครับ ครับ ใส่ครับ
ใส่จับใบใส่
จับใบ
อ่าฆ่าเชื้อรา
ครับ
ฆ่าฆ่าเชื้อราไม่ได้ใส่เนาะ
บ่ได้ใส่
อ่าฆ่าเชื้อราไม่ได้ใส่ใครใครอ่ามีฆ่าเชื้อราที่จำเป็นต้องใช้อันนี้ต้องขออนุญาตแยกนะครับเนาะอันนี้เราจะใช้ก้าอ่ายกเว้นยาฆ่าเชื้อรานอกนั้นได้หมดเหมือนที่ไอ้เปิ้ลทำมาเนี่ยนะครับผมคือบางบางคนเปิ้ลมีมีค้างสต็อกของอะไรเนาะมีสาลายไคโตซานอะมิโนอย่างเปิ้ลถามว่าเออมันผสมได้ก็ผสมได้เพียงแต่ว่าเราจะบอกฮู้ว่า N-คีเลตมันดีแต่กอที่ไรของไอ้บุญธรรมนี่มาเห็น N-คีเลตรอบสอง
ครับ
อ่าได้เห็นรอบสองนะครับผมอ่านี่เป็นรีวิวจริงไอ้อ่า ไอ้จะทำสาอันนี้อันนี้ใบหนึ่งมันใช่ไหมอันนี้ยอดหนึ่งมันเนาะ
ครับยอดหนึ่งครับ
ยอดหนึ่งแล้วอันนี้ใบเก่ามันนะครับผม
ใบเก่า
เนี่ยมันจะมีหอยนะครับผม N-คีเลตเวลาใจใบมันจะมันอย่างนี้นะไอ้อ่าใบเก่าเนี่ยมันจะขึ้นมันอย่างนี้นะครับเนี่ยอ๋อนี่ นี่นะครับอันนี้สองของ N-คีเลตมันมีอ่าโอโกลิอ่าโอลิโกเมอร์ อันนี้มันอ่า อ่าป้องเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคและแมลง
ครับ
อ่าแมงมันบอกจะไม่ค่อยชอบถ้าเอาใจตัวนี้นะครับผมอ่าสำหรับพี่เดียวไอ้บุญธรรมขอบคุณนักๆที่มาแอลนะครับผมไอ้
ครับผม
ขอบคุณครับผม